สวัสดีอีกรอบจ้าพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังตีตัวออกสิลงกรุงเทพ กสิท่านครชัยแอร์เพิ่นเพราะว่า2 ทุ่ม ก็เลย นั่ง มุกดาหารทัวร์ โอ้ยมืด ข้างๆก็บ่แม่นผู้บ่าวหรอกค่ะ จะเป็นเพื่อนสาว รถออกประมาณเที่ยงกว่าๆพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า ฮอดไอ้หมอชิตบ่ฮู้สิจักโมง ตอนนี้รถกำลังสิออกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอยู่หมอชิตกันแล้วกันค่ะ นั่งรอรถออกก็บ่มีผู้บ่าวค่ะ เพื่อนสาวก็นอนค่ะ สายเดียวแล้วค่ะไปแบบบ่มีผู้ใดรู้จักเจ้ศรีนะคะ รถออกแล้วจ้า รถออกแล้วจ้า ออกจากบขส.มุกดาหารแล้วพี่น้องค่ะตอนนี้ กำลังมุ่งหน้าลงกรุงเทพมหานครเด้อ เจ้ศรีสายเดียวค่ะ เจ้ศรีคนโก้ สุดท้ายก็ถือ <laughs> ไปคนเดียว กลับจากงานแข่งเรือหัวใจน้องเฮียอยู่มุกดาหาร ไปก่อนนะคะมุกดาหาร ถ่ายให้ดูผู้บ่าว ไม่เห็นไม่เห็น ผู้บ่าวนักเรียนด้วย <laughs> ไม่โบกไม้โบกมือ ผู้บ่าวไปเที่ยวบ่คะ ไปเที่ยวกรุงเทพบ่คะ <laughs> โอ้ยรถน่ะกระเทิบไปดีกว่าบ่เห็นผู้บ่าวนี่ เป้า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 สังเกตเป้าค่ะ อีสีมันบ่เหงาละค่ะโหผู้ชายเต็มรถเจอเครื่องแล้วค่ะ ไปแข่งสายลา อือหือ งานดีนะคะ <laughs> ว่าเล่นน้ำค่ะ โอ้ยรถกระเทิบไปนะถอน ว่าเล่นน้ำเลยค่ะโอ้ย จุ้ยจุ้ยจุ้ย ไปแล้วโอ้ยตามไป <laughs> โอ้เขาจะเอารถไถลงไถเลยค่ะ มันจะให้หน้าให้ละละใหญ่ๆเลยต่างกับบ้านเราจัง เขาเจ้าก็กำลังดำนาพอปานกันกับทางบ้านคือกันเนาะ ป่ายาง โอ้โห มีแต่ภูเขาเลย เดี๋ยวคือทางลงปากเซเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนี้ก็เพิ่นก็หาแต่ดำนาคือกันกับทางหน้าฝนเฮาก็ตกก็สิแม่น ตอนนี้ถึงไหนแล้วไม่รู้ อ๋อ นี่ที่ไหนคะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ขากลับนี่ไม่อยากจะได้อะไร อยากอันม่วนเอาถนน <laughs> อยากม่วนเอาถนนจักเส้น เอาไปปูที่ประเทศลาวได้เนาะ <laughs> คันเอากลับไปได้นะ บ่ขออิหยังค่ะ ขอแต่ถนนค่ะ ขอแหน่จักเส้น ปูทางลงบ้านขึ้นเมืองนี่ค่ะ ลำบากซะเหลือเกินค่ะ โอ้ ทำไมมันต่างกันเยอะ ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อยเด้อ กาฬสินธุ์แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า กาฬสินธุ์นะคะ กาฬสินธุ์คิดว่า จากกันวันออกพรรษา โอ๊ย น้ำหยด อ๋อ ตายแล้ว น้ำหยดใส่หัวแล้ว ตายแล้วค่ะ น้ำมันหยด ตอนนี้เดินทางมาฮอดกาฬสินธุ์แล้วพี่น้อง เมื่อยปวดรอยขา เขาเจ้าคือนอนหลับดีแท้ แต่ว่าข้าพเจ้านะคือบ่ง่วงเนาะ แนมแต่ทาง มาฮอดกาฬสินธุ์ก็ต้องร้องเพลงนี้แม่นบ่พี่น้องคะ ของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานละกัน จากกันวันออกพรรษา ถึงแม้ไกลตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ใส่บ่ฮักน้องคนนี้เป็นหยังบ่มีจอมอ แต่ไร่อ้อย เขาเจ้า ทุ่งนา โอ้โห มีแต่ไร่อ้อย จากกันที่กาฬสินธุ์ น้ำตาไหลรินเข้าไป กทม. ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาว บ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อ้ายไปกิน <laughs> เบิ่งบรรยากาศข้างทาง ก็ร้องเพลงชิลๆ คนในรถเขาสิว่าเจ้ศรีบ้าแล้วล่ะ <laughs> ไม่แคร์ค่ะ ไม่แคร์ คงบ่คิดพ้อ บ่งึดบ่งอใช่ไหมพ่อคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอ้ายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแด่ดินคงสิไม่มามอง อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้เงินคำอยู่พุ้นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจั่งแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังปลอก ดังปลอกหัวอกพังดังปอก ตั้งแต่รอนับวันไม่เหือดหาย ตั้งแต่รอนับวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน แต่ไร่อ้อยพี่น้องเอ้ย ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโก้กาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หามนแต่ผู้สาวนอก ได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตารนรอใช้คันดิน สาวกาฬสินธุ์ มาฟังแล้ว ค่ะ ฮอดจังหวัดใดแล้วก็ฮ้องเพลงนั้นบ่คะ โอ้ย มีแต่ไร่อ้อยพี่น้องเอ๋ย เจ้ศรีสายเดี่ยวค่ะ สายเดี่ยวสายศิลป์ เจ้ศรีคนโก้ สุดท้ายก็ไปแบบ <laughs> งงๆ แต่ว่าบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งลงนะพี่น้องเอ๋ย นอนก็บ่หลับ ยังบ่นอนดอก หาฮอดก็ประมาณพุ้นละ เกือบ 4 ทุ่มพู้นจัก ตอนนี้เพิ่งผ่านกาฬสินธุ์ออกมาจักหน่อยเอง จักเพิ่นสิไปแวะหม่องใดนำอีกนะคะ ตอนนี้บ่าย 2 โมงกว่าแล้วพี่น้อง บ่าย 2 โมงกว่า นั่งรถออกมานี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ แล้ว เป็น 2 ชั่วโมงแล้ว นั่งรถมาก็มี FC คอยถามตลอดพี่น้องเอ้ย ดีใจ เหมือนบ่ได้มาคนเดียวเลยค่ะ มันมีแบบพี่น้อง FC นั่งรถมานำหลายๆ คน คอยถามเจ้ศรีว่าฮอดไสฮอดไสแล้ว จะได้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เป็นห่วงเจ้ ศรีค่ะ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นโอนเงินให้ค่าแท็กซี่ค่ารถมาแล้วล่วงหน้านะคะ อีจันแล้วก็คุณพี่อะไรอย่างเนาะ บ่จื่อชื่อนะคะ ต้องขอโทษขออภัยจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เสียงอาจสิเบาหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในรถ เว้าดังหลายก็รบกวนคนผู้ฮ้องเพลงไปเขาจะเอ้า อีบ้าบ่ครับสิว่า โอ้ยหญิงเธอก็หลับดีแท้เนาะ อันนี้คือเพื่อนนั่งมาตามมาหาเอานาค่ะหมู่ก็ได้ หมู่ได้รถแล้วค่ะ เธอจะไปทำงานที่หนองจอก เธอบอกว่า เธอไปขายปลาทู ส่วนเจซีนี่จะไปขายซี่โครงเพราะหน้ามีแต่กระดูก <laughs> เนาะอันนี้เหี่ยวๆนะพี่น้องเอ้ย คนแนมมาก็สิว่าเจซีเอ้าคือเว้าผู้เดียวเว้ากับไผ อ้าวฝันนะให้มันได้เลขกันสามโตเด้อหญิง บ่แม่นเพิ่นมาถามปี้รถดอกว่าบ่เห็น กอดนอนกอดขนมอยู่ บ่ขันฉันเลยนะขนมของห่อ หญิงนี่เธอบอกว่าเธออยู่บ้านโนนฝาย เมืองเดียวกันกับเจซีนั่นแหละ แต่นั่งอยู่ทางปากซอง จ้าพี่น้องคะเอาเป็นว่าคันฮอดไสฮอดไสแล้วก็จั่งสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ก็ชมวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ เป็นคนที่นอนยากอยู่ก็ดีแนวหนึ่งค่ะสิได้เบิ่งวิวตามทางนี่ไป จนฮอดกรุงเทพพู้นแหละคันบ่นอนก็ได้สิบ่นอนดอก หากรุงฮอดก็ประมาณ 4 ทุ่มพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเกือบ4 ทุ่ม เพราะตอนนี้ก็2 โมงแล้วบ่าย2 โมงแล้ว รถฟ้า นั่งรถออกมาแต่อันมุกดาหารก็มีผู้บ่าวน้อยแซวค่ะเต็มรถกระบะ อีสีก็กระซุ่มกระซวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โอ้ยไร่อ้อย ไร่อ้อยคอยรัก แต่บ่รู้เพิ่นสิไปจอดรถอยู่ไสแหน่ยังบ่รู้เด้อค่ะ ก็ยังบ่ได้โทรถามเพี้ยนๆอยู่ค่ะ โทรศัพท์หญิง หลับได้หลับดีนะคะ หลับเพื่อฉันแน่ ฉันผู้นอนยาก เฮาไปกินข้าวรอบเดียวไปพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงในเวลาเดียวกัน แต่ก็อยู่ได้อยู่ กินนมลงไปนำอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวก็ถึงหมอชิตแล้วค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณหมอชิต ที่ได้นั่งติดใกล้ชิดผู้บ่าว ไหนแล้วเนี่ย ขณะนี้บ่าย 2:50 เนาะ ฮอดร้อยเอ็ดแล้วเนาะค่ะ เจ้ศรีบ่เหงาเลยค่ะ มีเพื่อนนั่งมานำกันเต็มคันรถเลยค่ะ มีแต่เพื่อนฝั่งลาวนะคะ เจ้ศรีก็มาแบบคนงานลงไปทำงานกรุงเทพฯนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มีเพื่อนสาวนอนเป็นเพื่อนอยู่ค่ะ หมอ สามโตได้หญิง ลงไปนี่ให้มันถืกรางวัลที่ 1 เลยก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เจ้ศรีได้ตื่นเช้ามาได้เก็บเงิน เงินกีบแบงค์ 50,000 เลขท้าย 271 พี่น้อง 271 ลงไปนี่ซื้อลอตเตอรี่อยู่ค่ะ ห้าหมาน เอาได้จะติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะพี่น้อง ว่าตอนเพิ่นสิจอดรถอยู่ไส จักโมง จักโมงฮอดไสพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เลยฮอดร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยจ้า ที่อยู่เป็นหมู่เจ้ศรี แล้วก็บ่เหงาค่ะ บ่เหงาค่ะ มี FC เป็นหมู่ตลอดทางเลย คอยถามว่าฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้ว แล้วก็ขอบคุณเอื้อยใหญ่เด้อ ทั้งสองเอื้อยที่ฝากเงินให้เป็นค่ารถแท็กซี่ล่วงหน้าเนาะพี่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ